สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอดินันท์สวัสดีค่ะคุณธนทัศน์ค่ะ
ครับอาจารย์ครับที่ผ่านมาต้องต้องบอกแบบนี้ฮะว่าเรามักจะได้ข่าวจากทางฝั่งอิสราเอลเยอะนะครับจากสื่อต่างประเทศอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ค่อยได้ข่าวจากทางฝั่งอิหร่านเลยอาจารย์เนี่ยมอนิเตอร์ข้อมูลจากอิหร่านโดยตรงท่าทีของอิหร่านล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับต่อกรณีที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่าเอ่อ อย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการกล่าวเลยค่ะว่าภาพหรือว่าการรับรู้นะคะของเราที่ที่เรารับรู้ในสถานการณ์ในตะวันออกกลางไม่เฉพาะแต่อิหร่านนะคะเราก็จะได้จาก สื่อจากตะวันตกนะคะโดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านเนี่ยสื่อตะวันตกที่เรารับรู้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าโดย โดยส่วนตัวเองนะคะก็คือหลักช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงเหตุการณ์เนี่ยค่ะก็ดูทีวีเข้าถึงทีวีของอิหร่านเข้าถึงสื่อในตะวันออกกลางนะคะหลายๆสื่อด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอัลจาซีราเองก็ตามนะคะซึ่งอัลจาซีราก็จะเห็นว่าก็ก็มีการรับรู้และเข้าถึงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสื่อภายในของอิหร่านเนี่ยก็ก็เข้าถึงได้น้อยนะคะแต่ว่าจากที่ที่ติดตามข่าวค่ะก็จะเห็นว่า ปฏิกิริยานะคะ ภายในประเทศของประชาชนส่วนใหญ่ก่อนนะคะหลังจากวันที่ อิหร่านตอบโต้กับอิสราเอลนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเรารับรู้หรือเข้าถึงสื่อของอิหร่านภาพมันก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะภาพที่ที่เกิดขึ้นก็คือคนออกมา เดินขบวนดีใจแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลแล้วก็ หลายๆคำตอบนะคะที่ที่เกิดขึ้นในในการออกมาเดินขบวนหมายถึง การที่เขามีการสัมภาษณ์ประชาชนนะคะเขาก็จะบอกว่า อันดับแรกก่อนนะคะก็คือว่า ยินดีกับกับการที่รัฐบาลของเขาตอบโต้อิสราเอลในครั้งนี้นะคะ อันที่สองนะคะก็คือ เป็นคำตอบที่ที่ก็แสดงความรู้สึกหรือว่ามันก็สะท้อนอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนอิหร่านเนี่ย มีรู้สึกนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาโดดเดี่ยว มานานแล้วถึงเวลาที่ที่ต้องตอบโต้และรัฐบาลก็ได้ตอบโต้อย่างที่เขาต้องการนะคะแล้วก็อันที่สามนะคะที่เราก็จะสังเกตว่าทุกๆครั้งที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามอิหร่านก็จะแสดงบทบาทในฐานะ ผู้นำที่จะปกป้องปาเลสไตน์นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อีกสิ่งหนึ่งที่ปรากฏในภาพข่าวนะคะก็จะเป็นการ แสดงความยินดีกับปาเลสไตน์เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงประเด็นสามประเด็นนี้ค่ะก็ พอจะอธิบายได้บ้างว่าอิหร่านเนี่ยเขาเขา ประชาชนให้การสนับสนุนกับสิ่งที่รัฐบาลทำนะคะอันที่สองก็คือว่ารัฐบาลก็ได้แสดงปฏิกิริยาตอบโต้อิสราเอลให้ให้เป็นที่ คนในประเทศพอใจนะคะหรือพูดง่ายๆว่าก็เป็นการ
อืม
รักษาน้ำใจภายในประเทศด้วยแล้วก็รักษาเกียรติภูมิของประเทศตัวเองด้วยนะคะกับอันที่สามก็คือว่าเขาก็ยังไม่ลืมภาพที่ปาเลสไตน์นะคะหรือว่าฮามาสเนี่ยถูก ถูก โจมตีในครั้งนั้นหรือว่าประชาชนทางปาเลสไตน์เนี่ยประสบปัญหาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาก็คือ พูดง่ายๆเลยวันแรกของของเหตุการณ์ค่ะวันที่สิบห้า ทีวีในอิหร่านทุกช่องเป็นเอ่อเป็นลักษณะของรวมการเฉพาะกิจแล้วก็
อืม
พูดถึงเหตุการณ์ในวันที่สิบสี่ที่อิสราเออิหร่านยิงกับ ยิงจรวดไปที่อิสราเอลอะค่ะ
ครับคือ
ครับผม
ออกอากาศกันวนอย่างนั้นทั้งวันเลยเหรอฮะอาจารย์ฮะ
โอ้ทุกรายการเลยค่ะ
ครับ
ทุกช่องอิหร่านจะมีทีวีปกติช่องหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีช่องกีฬาช่องอะไรนะคะแต่ทุกช่อง ไม่ไม่เฉพาะแต่ช่องข่าวค่ะก็จะออกเหตุการณ์เรื่องนี้แล้วก็แสดง ภาพซ้ำๆกันแล้วก็มีเชิญนักวิชาการเชิญนักการศาสนาเชิญคนสำคัญอะไรออกมาสัมภาษณ์แล้วก็รวมทั้งสัมภาษณ์ประชาชนส่วนใหญ่แทบจะทุกๆเมืองในประเทศเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะแต่ในเตหะรานนะคะ
อืม ครับ
ก็เป็นภาพที่
ครับ
ที่เรามองก็คือว่า เอ่อ เป็นความความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อแรงกดดันเป็นเวลานานๆที่เขาได้รับอะค่ะ
ครับผม กับการออกมาแสดงความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย อาจารย์ผมถามถึงความสัมพันธ์ของประชาชนชาวอิหร่านกับกองทัพอิหร่านเองเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะถ้าเรามอง จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภายในประเทศนะคะในช่วงหนึ่งที่มีปัญหากับรัฐบาลอิหร่านเองก็ตามนะคะหรือว่าหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่อิหร่านสนับสนุน กลุ่มการเมืองต่างๆภายนอกประเทศนะคะคนส่วนใหญ่ก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะแต่พอเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะเรามองในภาพรวมนะคะว่าคนส่วนใหญ่รู้สึก
อืม
ถึง เกียรติภูมิของชาตินะคะแล้วก็สิ่งที่ที่ได้รับนะคะจากที่อิสราเอลหรือนโยบายของรัฐบาลอิหร่านที่จะ
อืม
จัดการกับอิสราเอลทั้งหลายแหละนะคะมันกลายเป็นว่า ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ที่ดีขึ้นเป็นภาพที่ ที่ยอมรับแล้วก็สนับสนุนรัฐบาล ในตอนนี้นะคะ
อืม
ครับอันนี้ถามถามอาจารย์
ก็
ก็คือภาพภาพบวกค่ะมันเป็นภาพบวกขึ้นมาเลยรัฐบาล
เป็นข้อมูลหน่อยครับ ครับ ครับถามอาจารย์เป็นเป็นข้อมูลหน่อยครับเออรัฐบาลของอิหร่านเนี่ยเขามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตั้งแต่แรกไหมฮะหรือว่ามีปัญหาขัดแย้งภายในลักษณะรูปแบบของเขาอะครับ
คือคือถ้าในมิติของการเมืองก็อย่างที่เราทราบค่ะก็มีพรรคการเมืองหลายๆพรรคนะคะแต่ว่ายังไงซะก็ตามเนี่ยในการปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือว่ากิจการที่ที่ที่สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะร่วมมือกันแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราต้องไม่ลืมว่าอิหร่านมี ผู้นำสูงสุดที่ที่เหนือกว่าประธานาธิบดีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ผู้นำสูงสุดหรือว่าเราะบัตเนี่ยค่ะอายาตุลเลาะห์ โคเมเนอีเนี่ยค่ะก็คือเป็นบุคคลที่ทั้งประชาชนทั้งรัฐบาลนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็กลุ่มต่างๆนะคะให้การเคารพนะคะแล้วก็ยอมรับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆของอิหร่านที่เกิดขึ้นนะคะ เราะบัตหรือว่าผู้นำสูงสุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ที่เป็นคีย์แมนในการที่จะ ในการที่จะปฏิบัติการหรือว่าในการที่จะสร้างความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนหรือว่าจัดการกับปัญหาหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นภายในประเทศแล้วก็นอกประเทศค่ะ
อืม
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตครับอาจารย์ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านถ้าถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่เลือกวิธีการปฏิบัติการโดยตรง แต่ครั้งนี้เนี่ยเลือกที่จะปฏิบัติการโจมตีกลับไปที่อิสราเอลโดยตรง ถ้าให้อาจารย์ประเมินครับว่าทำไมครั้งนี้เขาถึงตัดสินใจเลือกวิธีการแบบนี้ครับ
ค่ะ อันดับแรกก่อนนะคะก็คือว่าการที่อิสราเอลโจมตีสถานทูตสถานกงสุลของอิหร่านที่ซีเรียค่ะอันดับก็คือหนึ่งมันเป็นความไม่ชอบธรรม ผิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยตรงอยู่แล้วอิหร่านก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้นะคะมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองค่ะพูดง่ายๆอันที่สองก็คือว่า อิหร่าน เราจะสังเกตนะคะว่าอิหร่านเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยที่จะแสดงบทบาทในฐานะที่จะเป็นผู้ขัดแย้งโดยตรงนะคะอิหร่านจะสนับสนุนหรือหรือหรืออย่างไรก็ตามตามที่ที่เรารับรู้ข่าวนะคะแต่ว่าภาพของอิหร่านก็คือจะไม่ได้เป็นเป็นผู้ขัดแย้งโดยตรงแต่ว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะอิหร่านได้ถูกกระทำโดยตรงนะคะแล้วก็เอ่อเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมอย่างยิ่งเพราะฉะนั้น อิหร่านก็ต้องต้องแสดงปฏิกิริยานะคะหมายความว่าแสดงปฏิกิริยาในที่คือรัฐบาลอิหร่านต้องต้องต้องแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะรักษาเกียรติภูมิอย่างที่พูดนะคะว่าทำไมต้องพูดถึงเกียรติภูมิหลายๆครั้งเพราะว่าเราจะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ฮามาสหกเดือนที่ผ่านมาปัญหาในปาเลสไตน์ปัญหาความขัดแย้งในปาเลสไตน์ก็ตามอิหร่านถูกพยายามโยงเข้าไปหลายๆครั้งอิหร่านก็เลือกที่จะ จะจะนิ่งหรือว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนนะคะไม่คำว่าไม่ชัดเจนในที่คือไม่ได้บอกว่าฉันสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะคะแต่อิหร่านก็ให้การ ชัดเจนว่าฉันอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับอิสราเอลแน่นอนแต่ว่าความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของอิหร่านแต่ในการเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะเป็นการโจมตีอิหร่านซึ่งหน้าแล้วก็โดยตรงด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าอิหร่านไม่ทำแบบนี้นะคะเอ่อหนึ่งก็คือว่าความน่าเชื่อถือของอิหร่านที่มีต่อ
อืม
คนภายในประเทศนะคะรัฐบาลอิหร่านกับประชาชนจะต้องมีปัญหาแน่ๆอันที่สองก็คือว่าความเป็นผู้นำของอิหร่านที่มีต่อพันธมิตรของตัวเองก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ออกจะ
ครับ
ออกจะไม่ใช่ผู้นำ ที่ดีนะนะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้อิหร่านก็ต้องบวกลบคูณหารแล้วล่ะค่ะว่าเอ่อ หนึ่งอิหร่านทำหรือว่าโจมตีไปโดยใช้ความบอกว่าใช้ความรุนแรงเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่อิหร่านกระทำโดยลักษณะของการตอบโต้จากที่ตัวเองถูกกระทำก่อนแล้วก็เลยคิดว่าครั้งนี้ก็เลยทำให้อิหร่านต้องตัดสินใจที่จะใช้ความรุนแรงค่ะ
ครับจากการที่อาจารย์ติดตามสถานการณ์ทั้งทีวีในประเทศเองเนี่ยมีการล้มผังประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยความตึงเครียดในการรับการตอบโต้จากอิสราเอลเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ถ้าถ้าเราดูว่าลักษณะภายในประเทศเป็นพรอพกันด้าเนี่ยโอ้คนอิหร่านพร้อมรบ
อืม
อืม
พร้อมบอกว่า ไปมากกว่านี้ก็ยินดีนะคะแล้วก็อย่างภาพเมื่อวานที่มีการสวนสนามนะคะเราก็จะเห็นว่าอิหร่านก็ทั้งแสดงแสนยานุภาพให้กับประชาชนได้ทราบซึ่งเรื่องนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่อิหร่านทำเป็นปกตินะคะคือเขาต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอย่างที่บอกว่า อิหร่านก็ ก็ โดดเดี่ยวในภูมิภาคตะวันออกกลางในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลหรือมีต่อประเทศเนี่ย
ครับ
เขาจำเป็นที่จะต้อง ต้องแสดงแสนยานุภาพในทุกๆด้านนะคะถ้าเรามองในเรื่องของแสนยานุภาพทางด้านอาวุธเนี่ยค่ะสำหรับตัวเองนะคะไม่ได้แปลกใจ
ครับ
ที่ ที่ที่เป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าสมัยที่อยู่ที่อิหร่านนะคะแทบจะทุกวันศุกร์นะคะหลังจากนมาซวันศุกร์ทีวีก็จะ มีการนำเสนอภาพข่าวหรือ การแสดงอาวุธที่อิหร่าน
อืม
คิดค้นประดิษฐ์ได้หรืออะไรเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้มันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนแล้วโดยโดยส่วนตัวก็ตั้งข้อสังเกตมาระดับหนึ่งว่าเอ๊ะ เอ่อพอถึงเวลาจริงๆแล้วอิหร่านเขาจะเอานำไปใช้ได้แค่ไหนนะคะแต่หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ที่อิหร่านตอบโต้กับอิสราเอลก็ก็อย่างน้อยก็เขาเขาภาพที่เขาปรากฏให้กับประชาชนเนี่ยมันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ ได้จริงๆในระดับหนึ่งนะคะในระดับที่คนในประเทศก็ก็ยินดีอะค่ะตรงนี้
ครับ อืมอย่างที่อาจารย์บอกว่าอิหร่านเนี่ยมักจะโดดเดี่ยว คือจริงๆอิหร่านเนี่ยมักจะถูกกล่าวหาว่าทำสงครามกับทุกคน แต่ว่าอิหร่านเนี่ยเขาเขาฉลาดในในการในในการทางการทูตเนี่ยที่ผ่านมามักจะใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหา อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเอ่อถ้าเรามองย้อนหลังนะคะมองย้อนหลังไปเนี่ยอิหร่านเป็นชาติเก่าแก่มีอารยธรรมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามองในเชิงเทคนิคการสั่งสมความรู้ทั้งในความรู้ในเรื่องของเอ่อทั้ง culture ทั้งอื่นเราไม่ต้องพูดถึง culture ในช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าการสะสมประสบการณ์ทั้งหลายแหล่ค่ะการไตร่ตรองการคิดแล้วเราจะเห็นภาพหนึ่งที่ที่ปรากฏก็คือว่าอิหร่านเนี่ยจะพยายามเสนอภาพในลักษณะของสันติภาพตลอดเวลา
ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันเป็นถือว่าเอ่อเป็นเครื่องมือหนึ่งของอิหร่านที่รักษาภาพของตัวเองว่าเขาไม่ได้ต้องการสงครามเขาไม่ได้รุกรานใครแต่ขณะเดียวกันเขาต้องการสันติภาพแต่เป็นสันติภาพที่ที่มีลักษณะแบบที่ที่อิหร่านนำเสนอนะคะหรืออีกอย่างคำว่าอิหร่านนำเสนอในนี้คือว่าอิหร่านต้องการสันติภาพที่มันมีความเท่าเทียมกัน
อืม ครับ
แล้วก็มีความยุติธรรมเขาเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามเรียกร้องอันนี้แล้วก็จะไม่ใช้วิธีการรุนแรงถ้าไม่จำเป็นจะบอกว่าไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะว่าก็ได้ใช้ไปแล้วนะคะถ้าไม่จำเป็นนะคะเราก็จะเห็นว่าความอดทนอดกลั้นของอิหร่านที่ผ่านมาในช่วงการถูกท้าทายหลายๆครั้งตั้งแต่เหตุการณ์หกเดือนที่แล้วนะคะที่พยายามดึงอิหร่านเข้าไปเยอะๆค่ะก็ก็ยังไม่ได้เข้าไปเต็มตัวนะคะจนเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับแต่ที่ผ่านมาอิหร่านเองก็ก็จะถูกกล่าวหาอยู่บ่อยครั้งนะครับอาจารย์ครับว่าอยู่เบื้องหลังกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยอิหร่านเองได้ได้ยอมรับเรื่องนี้จริงๆไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็ดำเนินการเป็นลักษณะคู่ขนานเพียงแต่ว่าไม่ได้ประกาศตัวเท่านั้นเอง
ใช่ เขาก็ดำเนินการในลักษณะคู่ขนานแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ปิดบังนะคะคือไม่ได้เปิดเผยแต่ก็ไม่ได้ปิดบังมีหลายๆเหตุหลายๆการประชุมหรือหลายๆความร่วมมือที่ที่เราก็จะเห็นภาพว่าอ๋อเราสามารถอธิบายหรือสามารถเข้าใจได้ว่ากลุ่มนี้คือพันธมิตรที่เขาอยู่ร่วมกัน
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าที่จะไป support แบบชัดเจนหรือว่าไปทำอะไรที่เป็นการออกนอกหน้าเนี่ยอิหร่านก็จะไม่จะไม่ทำแบบนี้นะคะอิหร่านก็จะมีวิธีในการเอ่อเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าอิหร่านก็จะมีวิธีการที่จะเข้าไปสนับสนุนหรือในขณะเดียวกันบางทีก็จะเป็นการ แสดงบทบาทในฐานะผู้ที่ให้คำปรึกษาหรือแนะนำในหลาย ๆ เหตุการณ์ค่ะ
ครับอาจารย์ครับผมถามแบบชาวบ้านเลยครับว่าโอกาสที่จะเกิดสันติภาพหรือความสงบในภูมิภาคนี้ มันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับเพราะว่าเหมือนกับมองดาวคนละดวงอิหร่านก็มองเห็นแบบหนึ่งอิสราเอลก็มองเห็นอีกแบบหนึ่งชาติพันธมิตรก็ดูเหมือนจะมองกันคนละแบบอาจารย์ประเมินว่ายังไงฮะหรือที่สุดก็คืออยู่แบบนี้แหละตรึงกำลังกันลงไปเรื่อยๆ
อันดับแรกก่อนเราต้องเข้าใจภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะตะวันออกกลางเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีความขัดแย้งกันมาโดยตลอดนะคะไม่ไม่ใช่ในช่วงเวลานี้เท่านั้นตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่สงครามตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่มีความขัดแย้งกันกันมา ชาติพันธุ์ก็ตามศาสนาก็ตาม ทรัพยากรก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะความขัดแย้งที่ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าเขาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในแต่ละ ปัญหาหรือว่าบางครั้งก็เป็นการประนีประนอมหรือว่า หรือว่า วางปัญหานี้ไว้ก่อนแล้วไปจัดการกับปัญหาใหม่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
อืม
สันติภาพจะเกิดขึ้นไหมชอบคำว่าดาวคนละดวงนะคะแต่ว่ามันอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องอยู่ร่วมกันนะคะเพียงแต่ว่าดาวคนละดวงที่อยู่เนี่ยค่ะก็จะต้องต้องมีความยับยั้งชั่งใจแ
อืม
อืม
ล้วก็จะต้องมีความเอ่อให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มอง ดาวดวงอื่นที่เป็นมนุษย์เหมือนกับเราอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเอ่ออันเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดสันติภาพได้แต่ถ้าเกิดมองอย่างที่ที่ท่านผู้ดำเนินรายการพูดนะคะ
ครับ
ภาพตะวันออกกลางก็จะเหมือนเดิมค่ะเป็นภูมิภาคที่มีความขัดแย้งเดี๋ยว ประเทศนี้กับประเทศนี้หรือส่วนนี้กับส่วนนี้หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น เอ่อถามว่านี่ยังไม่ต้องเอาคนนอกเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะเฉพาะแค่ข้างในเขากันเองเนี่ยเขาก็มีความขัดแย้งกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสันติภาพสันติภาพอย่างที่เรียนนะคะก็คือสันติภาพเกิดขึ้นก็ต้องก็ต้องมีความให้เกียรติกันเคารพกันนะคะแล้วก็มองเหมือนกับคนอื่นเหมือนกับเราอะค่ะ
ครับเอาละครับช่วงนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับเราก็ได้มุมมองทางฝั่งอิหร่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดี
ยินดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ